สวัสดีครับ ผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยกันถึงเรื่อง นิสัยที่ดีที่ควรมีติดตัวไว้ นะครับ เพราะว่าถ้าเรารักษานิสัยเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตของเราอะดีขึ้นและเป็นคนที่ พัฒนานะครับผมข้อหนึ่งเลยก็คือ ความกล้าหาญนะครับผมจงกล้ารับผิดชอบทุกสิ่งในชีวิตของตัวเองนะครับอย่าไปโทษโชคชะตาหรือโทษคนอื่นนะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะมันเป็นสิ่งที่คุณได้แบบตัดสินใจจากตัวคุณเองอะนะครับ จงยอมรับ นะครับยอมรับอย่างมีพลัง เพราะเมื่อเรายอมรับได้มันจะทำให้ ชีวิตกล้าตัดสินใจมากขึ้น เพราะ มันรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์ต่างๆ มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองอะนะครับ ฉะนั้นมันเลยทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะมันมีข้อมูลมันมี ความกล้าหาญมากขึ้น นะครับผมเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยรับผิดชอบ ชีวิตตัวเอง 100%นะครับผม ต่อมานะครับก็คือเป็นคนที่ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับ เพราะว่าอารมณ์ของคุณเนี่ย แน่นอนมันขึ้นมันลงง่ายใช่ไหมล่ะ นะครับ ในทุกสถานการณ์ที่เราเจอนะแต่ คนที่เข้าใจหรือจัดการอารมณ์ตัวเองได้ แล้วก็ รู้วิธีในการเบี่ยงเบนไม่ให้อารมณ์ลบๆมาเกิดในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เขามีแต่พลังงานดีๆในตัว นะเพราะว่าการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันคือ พื้นฐานของการที่เรามีความสงบมีความสุขุมในตัวเองนะครับ และ เราจะไม่วอกแวกจะไม่ เดือดดาลได้ง่ายอะนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราสงบถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนๆฉันก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับผมฉะนั้นแล้วจงมีสติ มากๆ แล้วก็ควบคุมตัวอารมณ์ตัวเองเนาะมันขึ้นมันลงอะอย่าพยายามที่จะ ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะ บางอย่างมันก็ต้องแบบใช้หลักเหตุผลในการแบบพิจารณาดูด้วยเนาะว่าถ้าฉันทำอย่างนี้แล้วตอนที่อารมณ์ไม่ดีไอ้ผลที่มันจะเกิดขึ้นภายภาคหน้า มันจะนำสิ่งดีมาให้ไหมหรือมันจะนำสิ่งแย่คุณลองพิจารณาดูด้วย นะครับผม ต่อมานะครับจง สร้างความน่าเชื่อถือด้วยตัวของคุณเอง นะครับไม่ต้องรอให้ใครมาแบบ confirm หรือมาอนุญาตให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับการรอเนี่ยมันไม่ช่วยให้เราแบบดีขึ้นเลยนะครับดีที่สุดก็คือการที่เราทำตัวเองให้มันพร้อมทุกอย่างเลยทำตัวเองให้พร้อมกับอุปสรรคหรือพร้อมกับ ชีวิตที่จะพัฒนาก้าวไปข้างหน้ามันมีอุปสรรคอยู่แล้วอะนะครับจงพัฒนาตนเองแล้วก็ ผลงานต่างๆมันจะเกิดมาเองอะมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ action อะไรบางอย่าง นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปรอให้ใครมาแบบยืนยันมา confirm ว่าคุณทำถูกต้องแล้วอะไรแบบนี้ไม่ต้อง นะครับใช้การกระทำใช้ ความสม่ำเสมอเนี่ยแล้วผลงานมันจะออกมาเอง นะครับผมอย่าไปรอให้ใครมาบอกคุณ นะครับผม ข้อต่อมานะครับขาดไม่ได้เลยก็คือการที่เราเป็นคนที่ มีการปรับปรุงพัฒนาร่างกายของตัวเองอะนะครับ รูปร่างที่ดีมันไม่ใช่แค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกแต่มันคือความที่เรามีวินัยความสม่ำเสมอในการที่จะออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพมันดี นะครับผมเพราะอย่าลืมนะว่าคุณใช้แรงกายในการทำงานใช่ไหมแรงกายแรงใจ การที่เราออกกำลังกายก็เป็นการ ฝึกทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะครับผม เพราะว่าคุณก็ต้องใช้มันในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลมันให้ดีนะครับ นี่คือ มันจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นนะถ้ามีหุ่นที่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ร่างกายแข็งแรงบ่งบอกถึงการที่ คุณมีพลังงานดีๆในตัว นะครับผมนี่คือ กุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้น ในวันข้างหน้า นะครับผม โอเค ท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมมอสวัชรากร ขอบคุณครับ